สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมวัดร้างอีกหนึ่งวัดอยู่ที่อำเภอบางกรวยครับผมครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านผมเหมือนเดิมครับผมครับ เราจะไปกันที่วัดเพลงนะครับ ผมนี่ครับป้ายครับผมเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วครับผมครับ ทางก็อาจจะขรุขระนิดหน่อยนะครับสำหรับทางเข้าก็มีหลายทางนะครับ เป็นทางในสวนส่วนใหญ่เลยนะครับผมครับ เราตรงเข้ามาครับตรงนี้ครับเบี่ยงซ้ายเข้าไปครับ ตรงเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นชุมชนเล็กๆครับ ตรงวัดสักใหญ่นะครับผมครับ เราก็ตรงเข้าไปเลยครับครับนี่ครับ ป้ายวัดเพลงครับผมนะครับ เราตรงเข้าไปอยู่ประมาณสัก 15 เมตรนะครับ เรามาถึงกันแล้วครับผมครับ ครับผมซึ่งเป็นวัดร้างนะครับ วัดหนึ่งอยู่ที่อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ติดกับวัดสักใหญ่นะครับ บริเวณวัดก็ร่มรื่นนะครับ นี่ก็คือเป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในอุโบสถครับผม พร้อมแล้วเราเข้าไปดูนะครับ ไปชมอุโบสถกันเลยครับผมครับ เข้ามาถึง